สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาดูกันนะคะว่าไข่ที่ดิฉันชอบมันเป็นยังไงนะคะ เออคือเมนูไข่นะคะ ก็คืออันที่หนึ่งก็คือไข่ยางมะไข่ยางมะตูไข่ยางมะตูมนะคะ อันนี้ชอบมากๆเลย ตอนกินครั้งแรก แล้วต่อต่อไปนะคะก็คือไข่ออนเซนนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวขอลองชิมนะคะ อุ้ยเดี๋ยวเราจะชิมไหนดี ตูมเซน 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 เอาตูมก่อน หรือว่าเซน เอาเซนก่อนนะคะ เพราะว่าของพิสดารต้องเอาก่อน เอามาจากไหนวะ ok ดูไข่ออนเซนนะคะ มันจะรีกว่านะ เนาะ อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไร อันนี้อะไร เดี๋ยวเอ่ยน้อง ให้สาลายเขาแถมให้ ดีนะที่ไม่ให้วาซาบิมา ไม่งั้นซวยเลย อ่า มันมีสาหร่ายนะคะ ของเซเว่นนะเนี่ย ซื้อมาจากเซเว่น แล้วต่อไปก็มี เอิมซอสแม็กกี้แป๊บนึง มาเริ่มแกะเลยค่ะ อือฮืออือฮืออือฮือเอานี้ไปก่อนนะคะ นี่เราจะใช้ไหนดี ถ้วยชอบอันนี้นะคะ อันนี้ แต่ว่าคุณผู้ชมจะได้เห็นไหมเนี่ย เอานี้ดีกว่า อุ้ยแม่แกะเด็ดเด็ดเด็ดแกะเด็ดโอ้โห ตีแล้วไหลเลยนะคะ อืม อันนี้ที่แกะดีกว่า ชึบ อันนี้เหมือนนมเลย นมที่เยิ้มออกมาจากนะคะ อะไรอย่างเงี้ยน่ะเพิ่งต่อยมาแม่ก็เลยร้องไห้เหรอ โอ้โห มันเยิ้มเกินไปจนจ้ายิ่งกว่าแม่ทำอย่างนี้เนี่ย แม่ทำที่ไข่ยังไม่สุกเลย เอือข้าขอเสด็จเจ้ามาเลย เอืออุ้ยสวยมากเลย สุโคย อุ้ยแม่ เปลือกไข่ตกลงไปคงไม่เป็นไรละมั้ง น้ำเต็มเลย โอ้แม่เจ้า ข้าขอไปล้างมือแป๊บนึง เดี๋ยวข้ากลับมา กลับมาแล้ว ดูไข่สิ ไข่ เอือควักไข่ออกมาเลย เนี่ยไข่ เออ เพิ่งล้างมือไปตะกี้ชาดาในช้อนส้อมมาแล้ว อุ้ยอุ้ยลื่นนะคะ เราก็จะมาโชว์สเต็ปของมันซะเลย อันนี้คือไข่ขาวนะคะ คือไข่แดงจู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 ของเซเว่นมันจะเย็นนะคะ แต่ที่จริงมันก็เป็นไข่ออนเซ็นจริงๆนะ แต่ว่าอยู่ในตู้เย็นของเซเว่นนี่ มันเย็นเกินไปหรือเปล่า เย็นมากเลยอะ ok เริ่มชิมกันเลยนะคะ คุณชาคิดคะ ฉันจะเริ่มชิมแล้วนะคะ เริ่มใส่วัตถุดิบเลยค่ะ ชึบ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 กรรไกรไม่ค่อยคมเท่าไหร่เนาะ แต่ฉันก็ปลื้ม ว่ามีกรรไกรว้าย กรรไกรบาดบอกี้แตกนี่ ฉีกเลยแล้วกัน ฉีกง่ายกว่านี้อีก ok แล้วเราก็ใส่สาหร่ายลงไปในนี้เลยนะคะ มองเห็นไหม จ้าดา สวยเลิศเชิด ไข่ เอือ อุ้ย ใส่เยอะเกินไป อาบ อาบสาหร่ายเลยเธอ กลายเป็นชาเขียวเลย อร่อยที่สุดเลย อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ เริ่มชิมเลยยา ต่อไปก็ใส่ ซอสแม็กกี้เข้าไปนะคะ ซอสแม็กกี้ของเซเว่นมันก็เหมือนของ ที่บ้านละมั้ง เฮ้ยกรรไกรดิฉัน เสียชื่อเสียงหมด เออ ออกมาสักที แล้วก็เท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 ราดเป็นซอสโชยุเลย แอะ อืม รสชาติเหมือนซอสแม็กกี้แต่ว่าไม่ใช่นะคะ อ่ะ สงสารฉันบ้างสิ ฉันได้ชิมข้าวต้ม อบเนย แข็ง <gasps> จะบ้าเรากินไข่ออนเซ็นอยู่ อืม อร่อยมาก อยากรู้จริงๆว่าเขาทำไข่ออนเซ็นแล้วเขาเอาไปแช่หรือเปล่า ที่ออนเซ็น อาบน้ำส่วนรวมไม่ใช่หรอ อืม อร่อย อือหือ จะท้องเสียป่ะเนี่ย มีน้ำออกมาด้วยเนี่ย ไม่ ไม่เสียมั้ง อืม เทน้ำออกได้เลยค่ะ มาชิมไข่ต่อไปเลยค่ะ อันนี้แทนทานแทนข้าวเช้าข้าวเย็นได้นะเนี่ย อุตส่าห์กิน อุตส่าห์ไม่ได้กินข้าวเที่ยงมา อุตส่าห์หรือว่าลืมวะ อืมล่ะ อุ้ยแม่ไข่ยางมะตูมจะแตกแล้ว โอ้โห เปิดมาอย่างสุดฤทธิ์สุดเดช แล้วมันก็เปิดออกมา เออ เออ จะไปไหน อุ้ยมันมันนี่ไง อุ้ย ตอกไข่ได้เลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องกลัวแตกเนาะ เดี๋ยวตอกไข่ก่อนแล้วมาดูตอนชิมเลยค่ะจะดา ok เสร็จแล้ว แกะเปลือกโคตรนาน สองนาทีได้มั้ง ok เราแกะเปลือกตั้งเปลือก อุ้ยตั้งไข่เสร็จแล้ว แล้วก็ ล้างช้อนล้างส้อมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มชิมกันเลย คลิปนี้ ได้โปรดใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวแล้วมาดูคลิปนี้ โปรดให้ทานข้าวเสร็จนะคะ อาจจะ เกิดอาการเป็นโรคคลายหิวได้นะคะ โอ้โห ดูยางมะตูมสิคะ อุ้ยอุ้ย ยางมะตูม อุ้ย เห็นไหมเนี่ยคะ อย่ามามาตูม อย่ามาตูม อย่ามาตูม ยังกับเค้กลาวาเนี่ย โอ้โห สโลอย่างนิ่มนวลนะคะ ชิมกันเลย เริ่มต้นจาก ช้อน หลังช้อน แล้วก็ เทตรงนี้ เอื้อ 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 เหมือนยิงปืนลกใส่ไข่ ชิมเลย คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับคนกินข้าว และ เอ้ย คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ทานข้าว อืม ผมว่าพูดผิดเนาะ เฮ้ย เราใส่ซอสแม็กกี้ผิด อืม ไม่เห็นมีเลย <laughs> ไม่เป็นไร แต่ก็ไร้อารมณ์เนาะ ไร้อารมณ์เนาะ สิ้นดีละละละ อืม อืม อร่อย อืม อืม เอิ่ม ฉันใส่ซอส ซอสที่บ้านดีกว่า ไม่ไหวจริงๆอะซอสแม็กกี้อันนั้นอะ เจดา เราเจอซอสแม็กกี้แล้วแล้วแล้ว เมื่อกี้จะ จะไปเอาใช่ไหม แล้วเผลอเหยียบซอสแม็กกี้อันนั้นอะ โอ้โห หวานชื่นใจเลยครับพี่น้อง แซ่บ อุ้ย กินแล้วนะครับ อืม อืม อร่อย อร่อยกว่าซอสนี้อีก อืม อืม อร่อย <laughs> เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ แล้วขอดื่มน้ำแป๊บนึงนะคะ Ok ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ